วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจลั่นอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ไม่ทันแน่ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า บอสโจเราคือจะดีใจคักสมกับเราฮักเราแพงอีหล่าพาลูกลุยพาลูกสร้างลูกก็ได้ใจพ่อคักสู้นำพ่อทุกอย่างแถมนับมือเก่งขึ้นเรื่อยดังขึ้นเรื่อยอนาคตวงสาวน้อยมีแต่จะดังไปหน้า ได้เบิ่งพ่อโจอุ๋งอิ๋งมีความสุขครับ พ่อพาทำไรลูกสาวไม่เคยเกี่ยวงอนเลยขยันเหมือนพ่อจริงๆจริงๆแมนครับ สู้นำพ่อคักเนาะดีใจนำพ่อโจเนาะสู้สู้เด้อ พ่อลูกคู่บุญยืนหนึ่งจ้า คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า พ่อพาหาพาสร้างลูกก็ได้ดั่งใจพ่อไปด้วยกันบ่มีบ่นเหนื่อยหน่ายท้อใจให้เห็นพบพ่อกันยามใดมีแต่ความสุขสนุกสนานในการทำงานสมกับ พ่อลูกคู่บุญอย่างแท้จริง คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า เป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศไทย ใช่ค่ะสุดยอดเยี่ยมตัวตัวอย่างทิ้งทางดีทำให้ประเทศไทยได้มีที่นิยมชมชอบขึ้นชื่อหมอลำวงแรกของประเทศไทยอีสานพ่อลูกคู่บุญยอดฮิตสร้างชื่อเสียงแต่กระแสที่ดีอับหนึ่งมาแรงแซงโค้งของประเทศไทยค่ะลูกสาวของพ่อโจก็ตอบโจทย์รับมือร่วมมือสามัคคีร่วมใจร่วมแรงกับพ่อได้ดีมากค่ะขยันด้วยใจทำงานอดทนสู้รู้จักความไม่เอาแต่ใจตนเองรับฟังคำสอนของพ่อโจและและรักเคารพเทิดพ่อโจได้ดีมากค่ะและน้องศรัทธารู้คุณ เอฟ ซี แท้นี้คือศิลปินสาวน้อยยอที่มีคุณภาพมีคุณค่าจริงๆค่ะพ่อลูกคู่บุญแท้ คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า พ่อลูกคู่บุญนับวันมีแต่จะดังปังนำพาสาวน้อยก้าวไปข้างหน้าอีหลาสิพาพ่อโจจับ หนึ่งพัน ล้านแน่นอน คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า สีแดงแชมป์อีกปีครับอีอีก น่าสนที่ถ้าศิลปินสาวน้อยที่อยู่ทีมอื่น กับเลือกทีมสีแดง เอฟ ซี จะเลือกใคร ตอนที่มีการโหวตทีมสีแดงเท่านั้น คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า พ่อลูกคู่บุญคู่บารมีขอให้ได้ผ่านทุกๆทุกๆผลงานเด้อจ้าโอมเพียงอุ๋งอิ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 งทำหาอิงทางอิมเพียงเพียง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เครียดกับการเมืองมาดูพ่อลูกคู่ บุญดีกว่าพอได้หายเครียด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อีลาเก่งขึ้นหลายจัดท่าทางถ่ายรูปเองได้เป็นงานเท่ากับระดับมืออาชีพที่ทำงานมานานเก่งๆ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสโจทั้งสร้างและพาลูกสาวทำลูกสาวก็อดทนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆสมกับเพิ่นฮักลูกสาวผู้ใหญ่ดังใจเลยปังปังปังไปเรื่อยๆเด้อพ่อลูกคู่บุญ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สมกับเป็นลูกสาวคนโตของพ่อโจแม่นุชความเป็นธรรมชาติตัวตนที่ไม่ต้องสร้างความจริงใจนี้แหละอุ๋งอิ๋ง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สู้ๆครับพ่อลูกคู่บุญเป็นกำลังใจให้นะครับบอสน้องอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ เอฟ ซี อ่างทองครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อลูกคู่บุญพากันเฮ็ดพากันสร้างพ่อเพิ่กะสมองเพชรคักอีหลากะได้ใจพ่อเพิ่คักปังปังรวยรวยไปนำกัน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สง่างามบอสกับลูกสาวหลาน้อยบุญบารมีอุ้มสมกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญฟ้าประทานมาเพื่อร่วมพลังสร้างสร่างจันทร์หมอลำให้คงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมดังไกลทั่วโลกภาพยนตร์ขายอ้อก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่แหละบารมีสร้างสมมาถึงคิดได้และต้องทำได้สำเร็จปาฏิหาริย์บานมีคู่บุญ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อโจเพิ่นเก่งอยู่แล้ว อีหลากะกำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดพ่อลูกกับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า และน้องแมปละเห็นแกงน้องแมปบอกว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญตามที่ยายแก่นมเน่าชื่อต่อพูดละหรือตามที่บักบ่าวตุ้ยที่บุคลิกแย่พูดจริงหรือไม่หรือโมเพื่ออยากเอาชนะอุงอิงกระนั้นหรือ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เป็นไดล่ะบอสบอสพาลูกหาปูหาปลาเพาะสใหญ่ลูกบอสโตลงจับได้แต่ปลาโตเย่ๆพันล้านอยู่บกไก่เกินเอื้อมเด้อลูกบอสจับปลาเก่งอย่างนี้น่าจะเกินพันล้านคักคัก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เป็นภาพที่น่ารักพ่อลูกคู่บุญนะครับพ่อก็หล่อลูกสาวก็สวยน่ารักนะครับลูกสาวอุ๋งอิ๋งรัตนาพอลูกบอสโจชอนุชหมอนอิงมาเดี่ยวนิกกี้สาวน้อยเชนบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อดีถ่ายกับน้องอยู่ข้างใช้น้องมือขวาบอกรักเอถ่ายคู่กับน้องควรอายุข้างใช้น้อง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น่ารักทะคูพ่อลูกคู่บุญเจริญร่ำรวยรวยบุญรักษาให้มีอายุยืนนานสาธุค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บุคลากรคุณภาพของประเทศไทย รักพ่อโจและลูกๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ทำให้ผมหวนนึกถึงวันที่บอสโจพูดว่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งฝากท้องแม่หน่อยมาเกิด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อีหลาตาฮักตาแพงลูกสาวพ่อโจสวย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เอาเงินสู่มือเด้ลูกสาวหล่าไปงานนำพ่อพ่อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ธรรมชาติมาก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 พ่อลูก acting ไม่ต้องสอนมาเอง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสจับฝอขึ้นมาข่อยกะฝากใจใส่ทานตะวัน พุ้นแหลว ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ